ถ้าคุณเป็นนักลงทุนใหม่แต่กลัวความเสี่ยง วันนี้แหวนมี ห้า วิธีการลงทุนที่รับรองว่าความเสี่ยงต่ำมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันค่ะ อันดับหนึ่งนะคะก็คือการลงทุนในบัญชีเงินฝากที่มีดอกเบี้ยสูง อันนี้ต้องแล้วแต่ข้อจำกัดของแต่ละธนาคารนะคะ ว่าเขาจะให้เราลงทุนเนี่ยโดยการฝากประจำด้วยเดือนละเท่าไหร่ และมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ในระยะเวลากี่ปีค่ะ ข้อสองนะคะก็คือการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลค่ะ การลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลถือว่าความเสี่ยงต่ำและมีความมั่นคงนะคะ เนื่องจากว่าการจ่ายเงินคืนให้เราก็จ่ายด้วยโดยรัฐบาลนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะก็คือการลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงินสำหรับกองทุนรวมนะคะ บางคนอาจจะมองว่ามีแต่ความผันผวนมีความเสี่ยงสูงเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ กองทุนรวมเราสามารถเลือกได้อย่างหลากหลายรูปแบบนะคะ การลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงิน จะทำให้ความเสี่ยงต่ำและก็ทำให้มีโอกาสได้เงินมากกว่าการออมทรัพย์ธรรมดาค่ะ ข้อสี่นะคะ คือเรื่องของการลงทุนในทองคำค่ะ จะสังเกตว่าณปัจจุบันนะคะ เมื่อเศรษฐกิจมีความผันผวน แต่สิ่งหนึ่งที่มักไม่ค่อยตกลงไปเลย นั่นก็คือทองคำ การลงทุนในทองคำถือว่ามั่นคงนะคะ และรับรองค่ะว่ามูลค่าของทองคำเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือการลงทุนโดยการซื้อประกันสะสมทรัพย์ค่ะสำหรับการซื้อประกันสะสมทรัพย์นะคะ จะได้เงินคืนที่แน่นอน และนอกจากนี้นะคะ ยังมีความคุ้มครองเรื่องของความคุ้มครองชีวิตให้กับเราอีกด้วยค่ะสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่นะคะ การลงทุนในเริ่มแรกเนี่ย เราไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องมีความเสี่ยงมากเสมอไป แต่ให้เราได้เริ่มเข้ามาสู่ตลาดของการลงทุนก่อน โดยเริ่มจากการลงทุนในที่ที่ความเสี่ยงต่ำ รับรองค่ะว่าการเงินของคุณจะมั่นคง และมั่งคั่งในอนาคตแน่นอนค่ะ